สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ วันนี้ป้าปุ้ยก็จะพาน้องข้าวปุ้นนะคะ ไปดู fish ค่ะ ปลาค่ะ ไปดู fish ค่ะ
วาย น้องอีควายเห็นยังอีควายเห็นยังหมองเลี้ยงปลาเลี้ยง
เลือกค่ะ คุณพ่อทำปลาค่ะ
นี่คือมันจะได้บอกไอ้จ้าอ้อมหัวไว้อ้อมมองหันจะได้ซื้อด่างมาอ้อม
จิกอยู่ วิว่าไก่มันต้องเข้ามาแน่ๆเลย
บางเลี้ยงผมหอมบางอย่างกินต้นมันยังกินหมด
นั่นน่ะสิ ดูสิ โอ้แต่วันนี้โหระพางามจังเลยค่ะ โหระพางามจังเลยค่ะ
ต้นไหนจ้าต้องอีหลาเอาเลี้ยงใส่ปลา
ดูสิคะ อะไรคะ
หมากงามบ่อีหลาวะ
โอ้ นี่ไง
ที่อีหลาเอาฝุ่นนั่น
สักหน่อยเราก็ทำกระเจี๊ยบอบกรอบได้
ที่อีหลาเอาฝุ่นใส่มันห้องไว้
โอ้ยกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบดูสิคะ
เอาฝุ่นอันดีกล้วยห้องกลมันไว้
เดี๋ยวมัน จะอันนี้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะแก่นะเนี่ยต้องรีบกิน
เดี๋ยวจะบอก ไอ้จ้าเอาอันนี้ไว้ยิ่งสงสัยจ้าสิขยายเห็นไหม
อะไรคะ
นี่ พันม่วงของไอ้จ้ามันหัวจ้าเป็น
พันม่วงใช่ไหมคะ
พันม่วงเป็นมันแก่
มันก็คือเป็น
เกี่ยวมังกรม่วง
แก้วมังกรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสระปลา คุณพ่อจะเลี้ยงปลาอะไรเนี่ย
สงสัยยันมันสิเลี้ยงซ่อนปลาได้พวก
ฮะ
ปลาตะเพียนขึ้นมาไว้จะได้บุ
ปลาตะเพียนอยู่นะ แล้วมันไม่ร้อนแดดเหรอแม่
อ๋อแสดงมันครึ่งเองแล้ว แสดงมันครึ่งขั้นแล้ว
ให้มันเลย อุ้ย
แสดงมันก็มีอยู่
บ่อปลาค่ะ บ่อปลาค่ะ ดูสิคะ นี่ก็เป็น ผ้าใบนะคะ ผ้าใบหนา อ้าว ไอ้นี่เรา ไอ้
ไอ้จ่าต้นว่าท่านรอไปทางไหน
แล้วก็ต้นไอ้นี่เราไปไหนนะ
นี่อยู่นี่ต้นผักชีฝรั่งมันต้องปลูกนี่
ต้นหน่อไม้ฝรั่งเราอะค่ะ
นี่อยู่นี่
แต่ยังไม่ปลูกใช่ไหม
บ่อนี่สูงอยู่
อ๋อ
ปลูกขั้นใดมันไม่ยอมปลูก
นี่ค่ะ
ปลูกได้เราเคลียร์เบิดแล้วปลูกพริกเนี่ยยังขึ้นมาสักอยู่ไง
มันเป็นผักค่ะ นี่ไงคะ ต้นแก้วมังกรที่คุณพ่อแยกออกมาไว้นะคะ
เอาต้นเอาว่าท่านรอไอ้จ้าซักถิ่นนี่คนไปทางไหน
อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ เขาชื่อว่าพริกปุ้มปุ้ยนะคะ พริกปุ้มปุ้ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นทั้งมีทั้งสวนผัก แล้วก็มีทั้งบ่อปลาไปในตัวเลยนะคะ ดูนะคะ
อันนี้ต้นกะเพรา
อันนี้กะเพราค่ะ กะเพรานี้ได้กินตลอดเลยนะคะ ยิ่งเด็ดก็ยิ่งงอกค่ะ ค่ะ ด้านหลังเราก็จะติดกับทุ่งนาของอีกบ้านหนึ่ง
ไอ้จ้าเอาต้นเอาว่าท่านรออีแม่ไปเนาะ
นะคะ เป็นทุ่งนาค่ะ
ต้นนี้งามพอไหม
โอ้ บรรยากาศทุ่งนาเป็นไงคะ โอเคไหมคะ บรรยากาศทุ่งนา สุดยอดเลยนะคะ บรรยากาศทุ่งนาวิวทิวทัศน์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะเป็นหอดูดาวของเรา อ้าวไม่ใช่ <laughs> มันก็คือ หอประปาของเราที่เสาใหญ่ที่สุด แล้วก็ใหญ่กว่าหอประปาหมู่บ้านนะคะ ฮะ นี่ไงอะโวคาโด อะโวคาโด
เอาคนโดดต้นอยู่นี่แม่ไอ้ใจไปทางใดสันเดต้นอยู่
มาคุ้งกันหลายแล้วนะคะ
มันบอกว่าจะออกมาแล้วไปบ้านแม่คู่ก็จะออกมาแล้วไม่หลายเลย
ไม่เอามาแล้ว ครั้งที่แล้วแกก็ถามอยู่ว่าเอาไหมพี่ก็บอกว่ามีแล้วแม่
เราอยากให้เขามี
อ้าวนี่ไงต้นกะเพราอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งต้น
คนเห็นมั้ย ไอ้จ้า
แล้วก็มีกล้วยค่ะ
เอาว่าคนโดดแม่อยู่ทางใดตัวหนึ่ง
กล้วยค่ะ
ฮะ
banana
อ๋อก็ว่าบองน้ำออกดีๆ
banana แล้วอันนี้กระชายนะคะ
บอก
กระชายค่ะ
เนี่ย นี่มันว่าเห็นนี่มันยืนมันเกี่ยมหญ้าไว้นี่ก่อนหายใจอ่อมก่อน เนาะภาพตัวนี้มันงามเพราะนั่นมันเป็นดินนั่น ดินที่เขาซื้อมามันดินบ่นั่นแล้วบัดมันไม่ฝุ่นขี้ควายใส่ในนี่น้ำ
โหระพางาม
ก่อนฝุ่นขี้ควายใส่น้ำขี้งัวนะ
โอ้เราไปกันเถอะเอาไปกันเถอะ
ฝุ่นขี้งัวมาใส่
ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกที่หนึ่งนะคะคุณพ่อจะย้ายปลานะคะ
อ๋อปลูกใส่กระถางอีกได้ไหม
มาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังโกดังของเรานะคะ ที่ เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปลา เรามาดูปลา โอ้ เรามาดูปลาค่ะ โอ้โห โอ้โห นู่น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 ดูสิ มันตัวใหญ่แค่ไหนแล้ว
ตัวน้อย
โอ้ fish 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 ว้าว fish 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 ไม่เห็นมันเลยอะไม่เห็นปลาเลยอะ
นี่
ดูสิครับปุ้น
ตัวเล็กๆเอง
อ๋อนั่นไง เห็นละเห็นหัวละ เห็นหัวละ มันเป็นปลานิลใช่ไหมคะ ปลานิลค่ะ น้ำแบบนี้มันก็อยู่เนาะ
น้ำจะแห้งหมดมันเลย
เออ แล้วเวลา จ้าจะเอาขึ้นไปตรงนั้นจะทำไงอะ ช้อนเหรอ
ช้อนเอา
<laughs> น้ำมันจะแห้งแล้ว แต่มันก็อยู่ดูดิ มันก็อยู่นะคะ ปลา ตรงนั้นก็จะเป็นที่ ดูไก่ของเด็กๆนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ ดูดาวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ ปุ้น มันก็จะขึ้นไปอีกนะคะ ทัศนศึกษา พาข้าวปุ้นทัศนศึกษาค่ะ ค่ะข้าวปุ้นทัศนศึกษาตอนเช้าค่ะ ดูตอนเช้านะคะ พาข้าวปุ้นทัศนศึกษาตอนเช้าค่ะ โอเค เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลย หยุดร้องไห้แล้ว ปิดคลิปให้ป้าหน่อยเร็วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ยังไม่ได้ล้างหน้าทั้งคู่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าปุ้ยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 ข้าวปุ้น บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย